นี้เราจะพูดถึงเรื่องของการใช้งาน Padlet นะครับ เครื่องมือที่สำคัญก็คือเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะเพิ่มกิจกรรมอะไรต่างๆ เข้าไปให้ ผู้เรียนได้เข้ามาทำกิจกรรมกับท่านได้นะครับ วิธีการก็คือกดนะครับหนึ่งครั้งนะครับ อธิบายอย่างนี้นะครับ อันนี้คือที่ใส่ชื่อนะครับของกิจกรรมเรานะครับ อันนี้ การอธิบายข้อความต่างๆนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มไฟล์นะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่มลิงก์เว็บไซต์ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นปุ่มค้นหาเหมือนกับ Google Search นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นปุ่มกล้องนะครับสำหรับถ่ายภาพเรานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเพิ่มเติมนะครับ จะประกอบไปด้วยเครื่องมือต่างๆ มากมายครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การอัปโหลดไฟล์ ใช้กล้อง บันทึกวิดีโอ บันทึกเสียง บันทึกหน้าจอ บันทึกตำแหน่งที่ตั้ง การวาด ใช้ Padlet ลิงก์ ค้นหารูป โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ลองใช้ดูนะครับ โอเคนะครับ ผมจะลองสักหนึ่งอันนะครับ ใบงานนะครับที่หนึ่ง นี่นะครับ ถามอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็อาจจะเพิ่มสักหนึ่งรูปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปที่เราเคยเลือกไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นสักหนึ่งรูปแล้วกันนะครับ อัปโหลดให้ดูใหม่เลยแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้ กิจกรรมขึ้นมาหนึ่งกิจกรรมนะครับ ถ้าเราไม่พอใจเราก็สามารถลบตรงนี้ได้นะครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ หรือถ้าเราจะแก้ไขใหม่ก็กดตรงนี้นะครับปั๊บนะครับ เราก็จะทำการแก้ไขใหม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ คลิกเข้ามานะครับ มีเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนสีนะครับ หัวตรงนี้นะครับ หรือเราจะโอนย้ายโพสต์นะครับ ไปที่ กระดานข่าวอื่นๆนะครับ ตรงนี้สามารถทำได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นการคัดลอกโพสต์นะครับ นี่นะครับ ไปไว้ที่ไหนนะครับ ก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการขยาย อันนี้ตั้งเป็นปกนะครับ หมายความว่าเวลาเปิดขึ้นมาปั๊บนักเรียนจะเห็นอันนี้เป็นอันแรกนะครับ โอเคนะครับ อีกสักหนึ่งอันนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ใบงานที่สองนะครับ อันที่สองนั้นผมอาจจะลองใช้ ลิงก์เว็บไซต์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเปิดไปแล้วนะครับ อันนี้ ลิงก์เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ผมก็วาง บันทึกเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ผมก็ได้ใบงานที่สองตรงนี้นะครับ เห็นไหม อีกสักหนึ่งอันครับ คลิกนะครับ ใบงานที่สาม อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นค้นหานะครับ อาจจะเป็น YouTube ก็ได้ครับในตรงนี้นะครับ YouTube เครื่องดนตรี ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอเค นะครับโอเคครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้ Padlet ในการร่วมกิจกรรมกับผู้เรียนได้นะครับ ลองใช้ดูครับ